Nissan Serena Van สองพันยี่สิบหก คือหนึ่งในรถตู้ที่ถูกจับตามองมากที่สุดในตลาดยานยนต์ของประเทศไทย ด้วยดีไซน์ที่หรูหราล้ำสมัยและการออกแบบที่คำนึงถึงการใช้งานจริงสำหรับครอบครัวและการเดินทางระยะไกล รุ่นใหม่นี้แสดงถึงพัฒนาการของ Nissan ในการยกระดับรถตู้จากเดิมที่เน้นความกว้างขวางและความสะดวกสบาย มาสู่ภาพลักษณ์ใหม่ที่ผสมผสานความหรูหรา เทคโนโลยีและความปลอดภัยในระดับสูงจึงไม่แปลกที่ผู้คนจะคาดหวังกับ Serena สองพันยี่สิบหก อย่างมากตั้งแต่ก่อนเปิดตัว ในส่วนขององค์การออกแบบภายนอก Nissan Serena สองพันยี่สิบหก มากับเส้นสายที่โฉบเฉี่ยวและสไตล์ที่ดูทันสมัยมากขึ้น ด้านหน้ามีการใช้กระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่ที่ผสมผสานเข้ากับไฟหน้าเลดดีไซน์ใหม่แบบเรียวยาวให้ความรู้สึกหรูหราและล้ำสมัย ฝากระโปรงหน้าออกแบบให้มีเส้นโค้งที่ต่อเนื่องรับกับกันชนที่ดูแข็งแกร่งและทรงพลัง ส่วนด้านข้างของตัวรถถูกเน้นความเรียบหรู เส้นสายตัวถังมีความพลิ้วไหวเน้นความโฉบเฉี่ยวและการออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ ล้ออัลลอยลายใหม่ขนาดใหญ่ช่วยเสริมบุคลิกให้รถดูสปอร์ตและมีมิติชัดเจน ขณะที่ด้านท้ายมากับไฟท้ายเลดแบบใหม่ที่พาดยาวเชื่อมต่อกันทำให้ภาพลักษณ์โดยรวมดูหรูหราและมีความทันสมัยมากยิ่งขึ้น หากพูดถึงภายในห้องโดยสาร Nissan Serena สองพันยี่สิบหก ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในไฮไลท์สำคัญที่ทำให้รุ่นนี้โดดเด่น ภายในกว้างขวางและตกแต่งด้วยวัสดุคุณภาพสูง เบาะหนังแท้ที่ถูกออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ให้การนั่งที่สบายตลอดการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นการนั่งในเมืองหรือการเดินทางไกล ห้องโดยสารยังคงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ของเซเรนาที่มีพื้นที่กว้างและการจัดเรียงที่ยืดหยุ่น เบาะนั่งสามารถปรับเลื่อนและพับได้หลายรูปแบบเพื่อรองรับการใช้งานที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะใช้บรรทุกสัมภาระหรือรองรับผู้โดยสารจำนวนมาก เทคโนโลยีภายในรถก็ถูกยกระดับขึ้นอย่างมาก แผงหน้าปัดเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบพร้อมจอแสดงผลขนาดใหญ่ที่สามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้ทันที ระบบอินโฟเทนเมนต์มาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ รองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงรอบทิศทางคุณภาพสูงที่มอบประสบการณ์การฟังเพลงที่เต็มอรรถรส ภายในยังมีระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติแยกโซน รวมถึงระบบไฟ Ambient Light ที่ปรับเปลี่ยนได้ตามต้องการช่วยเพิ่มบรรยากาศภายในให้หรูหรามากยิ่งขึ้น ด้านความปลอดภัย Nissan Serena สองพันยี่สิบหก ก็มาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ทันสมัย ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนและกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาทั้งหมดนี้ช่วยให้ผู้ขับขี่มั่นใจได้ว่าทุกการเดินทางจะปลอดภัยและสะดวกสบายในทุกสภาพถนน ในแง่สมรรถนะ Nissan คาดว่าจะเปิดตัว Serena สองพันยี่สิบหก พร้อมกับตัวเลือกเครื่องยนต์ทั้งแบบเบนซินและไฮบริด เพื่อตอบโจทย์ลูกค้าที่ต้องการทั้งความประหยัดและพละกำลังในการขับขี่ รุ่นไฮบริดคาดว่าจะให้ประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมันที่เหนือกว่า พร้อมทั้งมอบแรงบิดที่เพียงพอสำหรับการเดินทางระยะไกล ระบบเกียร์อัตโนมัติแบบใหม่ถูกออกแบบมาให้ตอบสนองได้อย่างราบรื่น ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลและมั่นใจในทุกเส้นทาง ในตลาดประเทศไทย Nissan Serena สองพันยี่สิบหก ถูกวางตัวให้เป็นคู่แข่งโดยตรงกับรถตู้หรูจากค่ายญี่ปุ่นและยุโรป จุดเด่นของเซเรนาคือการเป็นรถที่ผสมผสานระหว่างความหรูหราและความคุ้มค่า ในขณะที่คู่แข่งบางรายอาจให้ภาพลักษณ์ที่หรูหราแต่ราคาสูงมากเซเรนา สองพันยี่สิบหก กลับนำเสนอราคาที่เข้าถึงได้ง่ายกว่าโดยยังคงความพรีเมียมในทุกด้าน สำหรับราคาเปิดตัวในประเทศไทยคาดว่าจะอยู่ในช่วงประมาณหนึ่งล้านหกแสนถึงสองล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชั่นที่เลือก หากเทียบกับสิ่งที่ได้รับไม่ว่าจะเป็นการออกแบบที่ล้ำสมัย ห้องโดยสารที่กว้างขวางเทคโนโลยีระดับสูงและสมรรถนะที่ครบถ้วนถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลและน่าจับตามองอย่างมาก Nissan Serena Van สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่เพียงแค่รถตู้สำหรับการเดินทางเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของไลฟ์สไตล์ใหม่ ที่ผสมผสานระหว่างความสะดวกสบาย ความหรูหราและเทคโนโลยีอัจฉริยะจึงเหมาะสมทั้งสำหรับครอบครัวใหญ่ ธุรกิจที่ต้องการรถสำหรับรับส่งลูกค้า และผู้ที่ชื่นชอบการเดินทางไกลด้วยความสะดวกสบายระดับสูง หากคุณกำลังมองหารถตู้ที่ตอบโจทย์ครบทุกมิติ Nissan Serena สองพันยี่สิบหก คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้ามอย่างเด็ดขาด